อ่านะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Kingdom Hunter นะครับผมเออเราได้เข้าเล่นได้แล้วนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเออนี่ก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นคร่าวๆนะผมของเจ้าตัวเกมตัวนี้นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะผมขอบอกก่อนนะครับว่าไอ้เจ้าตัวปุ่มที่เอาใช้ในการแลกครับผมมันหายไปนะ เออตอนแรกมันจะต้องขึ้นมาตรงนี้นะผมว่าเป็นการแลกเปลี่ยนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมตอนแรกๆนะแล้วมันเวลาเรากดไปเนี่ยมันบอกว่าฐานทัพเราจะต้องเลเวลสิบเอ็ดเท่านั้นถึงจะสามารถ earn ได้นะครับผมซึ่งตอนนี้ไม่สามารถมีได้แล้วนะก็คือต้องอัพไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเลเวลสิบเอ็ดละมั้งครับผมเออน่าจะประมาณนั้นนะอัพเรื่อยๆจนกว่าจะถึงอ่านี่ก็เป็น ไอ ดี ของผมเนาะบ้านของผมเองเมืองของผมนั่นแหละ เดี๋ยวเราขอส่งทหารออกไปก่อนแล้วกันนะครับผม ปึ๊บเปลี่ยนตัวหน่อย เอาไปเยอะๆอ่า โอเคกำลังดีแล้วกดดำเนินการได้เลย ไหนผมทหารก็จะออกมาทำการขุดอะไรพวกนี้นะผมมาบอกอีกทีนึงแล้วกันเนาะแล้วก็วิธีหลักๆเลยนะผมที่เราจะสามารถเพิ่มเลเวลพระราชวังของเราเนี่ยให้ได้เร็วที่สุดนะครับผมก็คือนี่เลย การอัปเกรดนั่นแหละครับผมซึ่งจะใช้พวก เจ้าตัวเหรียญทองแล้วก็พวกอาหารผมพวกเนื้อพวกนี้เยอะมากๆเลยนะครับซึ่งการที่เราจะได้มาเนี่ยเราก็ต้องมาอัพบ้านของเราด้วยนะเออบ้านของเราก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับผมเนี่ยจะสามารถผลิตอาหารได้นะผมเราก็มาผลิตอาหารกันนะอัพเรื่อยๆอัพเกรดไปเรื่อยๆนะผมมันจะผลิตเวลาเราแบบปล่อยเวลาผ่านไปนะผมก็สามารถรับของพวกนี้ได้นะผมก็ได้ตามนี้นะ ห้าพัน หกพัน อะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ไม่เยอะหรอกครับผมได้น้อยอยู่เนาะ เลยเป็นป้อมปราการนะผมก็ตอนนี้ยังไม่มีใครมาโจมตีกันนะเออเพราะว่าต่างคนต่างรีบกันฟาร์มนะผมไม่ค่อยมีใครมาโจมตีกันอันนี้ก็อัพไปก่อนก็ได้นะผมเพราะว่าเวลาว่างๆครับผมมันมันไม่ได้ทำอะไรแล้วก็กดอัพไว้เนี่ยมันใช้ตังค์แค่นิดเดียวเองนะครับผมเราเพิ่มเนี่ยเพิ่มความเสียหายจากป้อมปราการปืนอย่างเงี้ยนะครับผมเออก็มากดอัปเกรดได้นะผม เรากดไปเลย ก็รอเวลานะครับผมเออ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยนะครับผมวิธีการที่เราจะแบบไปได้เร็วกว่าคนอื่นเขาเนี่ยแนะนำอย่างหนึ่งเลยครับผมศูนย์วิจัยนะครับผม พยายามอัพศูนย์วิจัยให้เยอะๆด้วยนะผมเพราะว่า เพราะว่าอะไร มันเหมือนกับเกมยานนะครับผมเวลาเราจะเอาฐานทัพออกไปอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องแบบมาอัพตรงนี้นะเห็นไหม ฐานทัพที่หนึ่งเอาไปได้สองอันเนี่ยเพิ่มจำนวน หน่วยเคลื่อนที่ในกองทหารที่สองนะครับผมก็คือตรงนี้นั่นแหละ เดี๋ยวนึงนะขอรับรางวัลก่อนก็คือเป็นตรงนี้อืมเปิดแผนที่โลกมา เวลาผมจะออกไปหาของใช่ไหมผมก็กดมาปุ๊บค้นหาก่อนเลยที่ที่หนึ่งอ่า ซึ่งผมอยากไปตรงนี้ใช่ไหมครับผมผมก็กดไป รวบรวม เนี่ยครับผมกองกำลังไอ้กองทหารที่สองของเราเนี่ยเรากดเลือกได้เลยนะฮะเห็นไหมมันจะขึ้นมาสองอันเห็นไหมฮะ อ่าก็คือเราไปได้เยอะขึ้นแล้วเราก็สามารถเก็บได้เยอะขึ้นเห็นไหมเราเก็บไปตั้ง ห้าหมื่น นะครับผมปกติจะเก็บได้ประมาณ สองหมื่น หรือ สามหมื่น อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยผมเออนี่ได้เป็น ห้าหมื่น เพราะว่าเป็นสองตัวไงเออก็เก็บได้เยอะขึ้นตามนี้นะผมเราก็กดดำเนินการได้เลยเนี่ยศูนย์วิจัยนะผมห้ามขาดเลยนะผมพยายามอัพได้เยอะนะเนี่ยแถวนี้เลย นี่แถวที่สองละนี่ก็เป็นแถวที่สามกองกำลังที่สามนะก็ต้องเนี้ยผมศูนย์วิจัยเลเวลหกถึงจะสามารถอัพได้ก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะอย่างเช่นพวกทรัพยากรอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยเพิ่มจำนวนการรวบรวมอาหารของทุกคลาสนะครับผม ก็คือของทุกระดับนั่นเองระดับหนึ่งระดับสองระดับสามเนี่ยรวบรวบรวมอาหารได้เยอะขึ้นนะฮะผม แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไปอันนี้ผลิตอาหารได้เยอะขึ้นนะฮะเรียกว่าไงได้ได้ทุกคลาสผมก็คือได้ทุกระดับแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะผมอย่างนี้ เรากดมาปุ๊บเนี่ยนี่คือระดับเลเวลหนึ่งใช่ไหมเราอยากได้เลเวลสองเรากดหาค้นหาก่อน เมื่อเห็นไหมเราจะเจอเลเวลสอง เรากดไปเห็นไหมมันจะขึ้นเลเวลสองนะผมก็ทุกคลาสก็คือทุกระดับ ของเลเวลตรงนี้นะสามารถหาได้นะผมเนี่ยนะผมศูนย์วิจัยเนาะ ก็จะมีอื่นๆอีกนะ buff อื่นๆ buff ทางการทหารเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเพิ่มจำนวนหน่วยสูงสุดของฮีโร่ที่เราสามารถควบคุมได้นะผมประมาณนี้อ่านี่เป็นเกี่ยวกับการ สนับสนุนกับเก็บของอะไรอย่างเงี้ยผม เอช พี สูงสุดของกำแพงเห็นไหมเพิ่มการป้องกันเพิ่มอะไรอย่างนี้นะผมก็อย่าลืมนะผมมาทำการวิจัยกันด้วยนะเนี่ยผมตังเหลือเห็นไหมก็อัพเลเวลไว้รอเลยนะครับผมสำหรับใครที่ตังเหลือก็สามารถมาอัพเลเวลรอได้นะครับผมเราก็สามารถกดเร่งความเร็วได้ด้วยนะเนี่ยเร่งความเร็วได้เลยนะผมจะมีไอเทมเร่งความเร็วอยู่นะแล้วก็ตรงนี้นะผมมาทำกันด้วยนะมันคือ quest นั่นเองนะครับผมเออ เข้าไปดูไม่ได้ดิ อืมเดี๋ยวเร่งเวลาแป๊บนึงอ้าวไม่มีใบใบเร่งเวลานะผมมันคือ quest นะผมเนี่ยเห็นไหมเราเข้าได้ละเนี่ยผมมันคือ quest อย่างนี้เวลาเราเอ่อดำเนินการนะผมก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าใครยังไม่ดำเนินการนะผมก็มาดำเนินการได้เลยนะเห็นไหมดีพวกของหนึ่งดาวสองดาวสามดาวอย่างเงี้ยนะ ตามนี้เลยนะฮะได้พวกอาหารด้วยเห็นไหมได้ของเยอะอยู่นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพวกทหารนะผมก็มาฝึกทหารกันได้นะ เนี่ยฝึกได้อัปเกรดทหารได้ ฝึกไปผมใครมีทรัพย์สินเหลือๆเนี่ยพวกอาหารเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็ฝึกกันไปได้เลยนะครับผมแล้วก็มีการป้องกันแค่นั้นแหละก็คือเราเน้นย้ำนะผมเพิ่มในส่วนของพวกปราสาทศูนย์วิจัย พวกทหารอย่างเงี้ยแล้วก็พวกเกี่ยวกับเนี้ยผมการผลิตอาหารอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าแรกๆครับผมมันแบบนั่นแหละอย่างที่ผมบอกก็คือคนไม่ค่อยต่อสู้กันนะผมคนไม่ค่อยมาตีบ้านกันนะแต่มันจะมีพวกตีบ้านด้วยแหละแต่แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตีกันนะเพราะว่ามันแบบ ต่างคนต่างฟาร์มต่างหาของก่อนดีกว่าไม่อยากเป็นศัตรูกับใครอย่างนี้นะดูอย่างละแวกบ้านผมก็ เลเวลเท่าไหร่กันเนี่ยเห็นไหมเลเวลสามอยู่เลยอย่างเงี้ยเลเวลเท่าไหร่เนี่ยเลเวลห้าอย่างเงี้ยเห็นไหม คือแบบต่างคนก็ต่างแบบต่างฟาร์มดีกว่าเลเวลเลเวลสองนะครับผมอันนี้ก็เลเวลสามเห็นไหม คือแบบต่างคนไม่ได้แบบมีอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับผมจนสามารถไปสามารถตีคนอื่นได้อย่างเงี้ยเนาะถามว่ามีไหมพวกที่ไปตีคนอื่นก็มีเหมือนกันนะผมอ่าอีกส่วนหนึ่งโรงเตี๊ยมนะผมโรงเตี๊ยมก็คืออ่าเอาไว้สุ่มกาชาแหละครับผมเราก็สามารถมากดรักษาก่อนได้เพื่อทำการ ชนแก้วกับเจ้าของร้านก่อนนะเออจะได้แบบได้ตัวดีๆนะครับผมถ้าได้ชนแก้วก็จะได้ตัวดีๆแต่ถ้าไม่ได้ชนแก้วมันก็ จะได้ตัวไม่ค่อยดีนะเห็นไหมเนี่ย เรากดไม่ได้อีกละเราก็กดสุ่มได้เลย ปึ๊บ อ่าให้หนึ่งดาวนะครับผม เออผมไม่ชนแก้วสักแก้วเลยอ่ะชนหนึ่งแก้วเห็นไหมอัตราการได้นะผมหนึ่งดาวกับสองดาวนะฮะก็กดสุ่มไปได้เลย อ่ะให้หนึ่งดาวมานะผมถ้าได้ตัวซ้ำนะผมเลเวลจะอัพแทนนะถ้าได้ตัวซ้ำนะอ่ะเหมือนเดิมผม แต่มาหนึ่งตัวละ อ่าสองตัวละ อัตราได้สามดาวอัตราการได้สี่ดาวผมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมา เรามากดสุ่มกันดูจะได้ตัวสี่ดาวหรือเปล่ากดข้ามเลยแล้วกันผมไม่ลีลานะโอ้โห อัตราการได้ตั้งเยอะผมแต่ได้แค่ดาวเดียว โอ้ my god เนี่ยผมก็อย่างนี้แหละสำหรับการสุ่มกาชานะฮะคร่าวๆมีประมาณนี้นะและมีประมาณนี้จริงๆครับผมเท่าที่ระบบที่สมควรที่มันจะแบบเออเอามาไว้เล่นได้นะผมประมาณนี้นี่ก็เป็นเกี่ยวกับศัตรูอะไรอย่างนี้นะผมหน่วยรบ ของเราเกี่ยวกับว่าเรามีพลทหารจำนวนกี่นายกี่นายนะผมออกไปผจญภัย กี่นายนะฮะแล้วก็นิดนึงนะผมอ่ะมันจะมีของที่แบบแตกต่างกันออกไปนะอย่างเช่นพวกเนี่ยเห็นไหม ที่เก็บตรงนี้ผมก็จะคือเป็นแบบเป็นกล่องสุ่มนะ สุ่มว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยผมมันก็จะเป็นแบบเหมือนคลังเก็บของที่ถูกซ่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนให้เราไปตรวจสอบดูแล้วก็ใช้เลือดนะผมเลือดก็คือตรงนี้ นี่เลยครับผม ที่เต็มหนึ่งร้อยห้าเนี่ยในการเข้าไปสำรวจอย่างนี้นะฮะ ส่วนพวกฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยมันจะเขียนบอกอยู่แล้วนะว่าได้อะไรเห็นไหม จะเขียนบอกว่าจำนวนที่เหลืออยู่ สามแสนนะผมได้อะไรบ้าง ได้อาหารอย่างเงี้ยนะครับผมส่วนพอกซาก อี เอ็กซ์ พี นะผมก็คือจะเป็นเวลาเราเอาตัวละครไปอะครับผมเราควรเอาตัวละครแบบไม่ค่อยมี อี เอ็กซ์ พี ไปนะผมแล้ว อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นมานะจน อี เอ็กซ์ พี ตันเลยนะผมก็ไปเรื่อยๆไปบ่อยจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นนะผมเมืองก็เป็นเหรียญทองของเรานะผมก็ไปขุดได้นะแล้วก็จะมีเมืองร้างนะผมก็คือให้เราไปนะผมเราก็สืบสวนก็คือใช้เลือดในการสืบสวนนะผมสุ่มเหมือนกันนะว่าจะได้อะไรยังไงอย่างนี้นะครับผมนี่ก็เป็นพวกกองโจรอะไรอย่างเงี้ยต่อสู้ก็จะได้พวก ของมานะเป็นพวกอ่า ดาบธนูหรือไม่ก็อะไรของประจำตัวของของฮีโร่ของเรานะผมนี่อ่ะแล้วก็อีกอันนึง อันนึงเลยสุดท้ายละอ่ะตรงนี้นะผมตรงค่ายทหารนะหรือไม่ก็หอคอยเวทมนต์หรือไม่ก็ตรงอ่ะสนามยิงตรงนี้นะผมเราสามารถใช้เจ้าตัวนี้ได้นะก็คือสร้างเป็นเจ้าตัว tier สองนะผมก็คือถ้าสร้าง tier สองเนี่ยจะต้องมีฮีโร่ที่แบบว่า เอาเอาทหารพวกนี้ไปใช้งานด้วยนะเออถ้าไม่มีทหารพวกนี้ไปใช้งานก็คือมันจะเหมือนเหมือนแบบว่าเราทำมาแต่เราไม่ได้ใช้ครับผมเราจะใช้แบบ tier แรกแทนนะ วิธีการอัพนะผมให้ทหารมันขึ้นเป็น tier สองนะผมก็เข้ามาได้เลย กดที่ทหารของเราเราก็เลื่อนลงมานะครับผม เนี่ยผม เรียนคลาสนะผมก็คือจะเพิ่มเป็นคลาสเลเวลสองอย่างนี้ก็ต้องใช้ใบอ่า ใบตัวนี้นะครับผมใบรับรองสถานะตรงนี้นะครับผม ก็ไปหามาแล้วก็เอามาอัพกันด้วยนะครับผมให้มันเป็นระดับสองกันเนาะส่วนตัว runestone นะครับผมเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเรามากดตรงนี้ได้เลย เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมมันจะมีเนี่ยเห็นไหมต้นไม้ rune นะครับผมแล้วก็กดค้นหาแล้วก็จิ้มไปได้เลยนะฮะ จะมาโผล่ตรงต้นไม้ rune นะผมเราก็กดแล้วเราก็กดมาเก็บเกี่ยวได้เลยนะผมก็จะเป็น runestone นะครับผม ก็ได้ตามนี้มันเหลืออยู่ เก้าพัน อย่างเงี้ยเราก็ขุดไปขุดไป ได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับผม คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้แหละครับผมสำหรับ Kingdom Hunter นะครับผมถ้าใครสงสัยอะไรที่แบบไม่รู้ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะ ผมจะรีบมาตอบให้เร็วที่สุดนะครับผม ต่อวันนี้ถ้าใครชอบนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ได้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆหรือเกมใหม่ๆที่กำลังจะเปิดในอนาคตนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี ครับ